สวัสดีครับทางสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ครับ ในคลิปนี้เอจะมาลงเลขล่าง หวยลาวให้ดูครับ จริงๆแล้วสูตรนี้ มันเข้าได้ สิบแปดงวดครับแต่เอจะย้อนให้ ทางสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่า ได้ดู สักสี่ห้างวดครับเพื่อความมั่นใจ ว่าเอฟคำนวณ ตัวเลข ที่มาที่ไปมาได้ยังไงครับ เรามาดูวิธีคำนวณหาตัวเลขครับ ในคลิปนี้เอจะย้อนไปดูตั้งแต่งวดที่ สองแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหกครับ <coughs> วิธีใช้เอจะใช้ เอจะแบ่งเป็นสาม สามกลุ่มครับ กลุ่มที่หนึ่งเจ็ดหกกลุ่มที่สอง เจ็ดศูนย์และกลุ่มที่สามคือสองแปดครับ เอจะยก สองแปดมาตั้งตรงนี้ครับสองแปด และเจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์ ยกมาตั้งตรงนี้เลยครับ แล้วก็เพิ่ม สาม เพิ่มสองสองได้สามครับ จากแปดได้เก้าครับ จากเจ็ดได้แปดครับ จากศูนย์ได้หนึ่งครับ จาก สี่จากสามได้สี่ครับ จากเก้าได้ศูนย์ครับ จากแปดได้เก้าครับ จากหนึ่งได้สองครับ จากนั้นเราก็บวก ลงมาครับ แปดบวกศูนย์ได้แปดครับ สองบวกเจ็ดได้เก้าครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับ เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ครับ ทบหนึ่งครับ สามบวกแปดได้ สิบเอ็ด ทบหนึ่งก็เป็นสิบสองครับ เขียนสิบสองเลยครับ ศูนย์ บวกสองได้สองครับ สี่บวกเก้าได้สิบสามครับ จากนั้นก็ เอาเก้าบวกแปดได้เจ็ดครับเอาเจ็ดมาตั้งครับ เจ็ดเพิ่มหนึ่งได้แปดครับแปดเพิ่มหนึ่งได้เก้าครับ หนึ่งบวกสองได้สอง หนึ่งบวกสองได้สามครับ สามบวกศูนย์ก็ได้สามครับ ยกสามมาตั้งตรงนี้ครับ สามเพิ่มหนึ่งได้สี่ สี่เพิ่มหนึ่งได้ห้าครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสองได้หกครับ เอาหกมาตั้งตรงนี้เลยครับ หกเพิ่มหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดเพิ่มหนึ่งได้แปดครับ จากนั้นเราเอา สูตรที่หนึ่งจับคู่สูตรที่สองครับ สูตรที่หนึ่งจับคู่กับสูตรที่สามครับ แล้วแต่ควรสมาชิก ชอบ จัดครับ แอจะชอบสูตรที่หนึ่งจับสูตรที่สอง สูตรที่สามสูตรที่หนึ่งจับกับสูตรที่สามครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหก สามเจ็ดสามแปด แปดสามแปดสี่แปดห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด เก้า สี่เก้าห้า เก้าสามห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดครับ ก็จะได้สิบ ทั้งหมดสิบห้าชุดครับ หลังจากเราได้สิบห้าชุดแล้วก็แอดก็มีตัว ที่คัดเลือกครับ แอดจะ วิธี ที่มาของเลข เก้าเลขศูนย์เลขสอง นี่ครับแอดจะ เขียนตรงนี้ให้ดูเลยครับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์เจ็ดหก <coughs> วิธีใช้เอจะใช้ วิธีบวก เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ดครับ เจ็ดบวกหกได้สามครับ เจ็ดบวกสามได้ ศูนย์ครับ ศูนย์ลดหนึ่งก็ เก้าครับ ศูนย์เพิ่มสองก็ได้สองครับ ที่มาของ เลข เก้าศูนย์สองครับ จากนั้นเราก็เอาเลขวิ่งสามตัวนี้มาคัดเอาในสิบห้าชุดนี้ครับ เก้าศูนย์ห้าสองเรามาดูตรงนี้มีเก้าศูนย์ห้าสองไหม แถวนี้ไม่มีครับ แถวนี้ก็ ไม่มีครับ มีแถวนี้ครับ เก้าสี่ติด ติดเก้าครับเก้าห้าติดเก้าครับเก้าสามติดเก้า มีแค่มีแค่สามชุดครับ มีแค่เก้าสี่เก้าห้าเก้าสามครับ สองก็ไม่ติดศูนย์ก็ไม่ติดครับ เลขที่ออกงวดต่อไป ออกห้าเก้าล่างครับ ห้าเก้าเลยครับ ต่อไปก็ใช้วิธี เหมือนเดิมครับ ผลคำนวณออกมาก็ได้สิบห้าชุดเหมือนเดิมครับ งวดต่อไปออกศูนย์ห้าครับ ตรงนี้ครับศูนย์ห้าตรงนี้ครับ วิธีใช้ก็วิธีใช้หาเลขเด่นก็เหมือนเหมือนกันครับ เก้าบวก สี่ได้สามครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้าครับ สามบวกห้าได้แปด ยังแปะมาตรงนี้เลยครับแปดลดหนึ่งก็ยังเหลือเจ็ด แปดเพิ่มสองได้ศูนย์ครับ จากนั้นเราก็เอาเลขวิ่งสามตัวเลขวิ่งสามตัวนี้ มาไล่ดูว่า มีตัวไหนบ้างครับ แปดศูนย์ติดแปดแปดหนึ่งก็ติดแปดแถวนี้ติดติดแปดหมดครับ สี่ศูนย์สี่ก็ติดศูนย์ ศูนย์ห้าก็ติดศูนย์ศูนย์หกติดศูนย์ เก้าศูนย์ติดศูนย์ เก้าหนึ่งไม่ติดครับ ทีนี้ก็ไม่ติด ศูนย์ศูนย์ติดศูนย์ ศูนย์หนึ่งติดศูนย์ศูนย์สองติดศูนย์ แถวนี้ไม่ติดครับ ก็จะมี หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าก็จะมีเก้าชุดครับเลขที่ออก ครั้งต่อไปก็ ศูนย์ห้าครับ ออกศูนย์ห้าครับ เรามาดูในงวด ต่อไปเลยครับ งวดต่อไปเราก็จะใช้มือเดิมครับ เราจะแบ่งเป็น สามส่วนครับ จะยกเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดยกมาเลยครับห้าศูนย์ยกมาตรงนี้เลยครับ เก้าเพิ่มหนึ่งได้ศูนย์ เจ็ดเพิ่มหนึ่งได้แปด ห้าเพิ่ม หนึ่งได้หก ศูนย์เพิ่มหนึ่งได้หนึ่งครับ ศูนย์เพิ่มหนึ่งก็ได้หนึ่งจากแปดเป็นเก้าจากหกเป็นเจ็ดจากหนึ่งเป็นสองครับ จากนั้นเราก็ บวกลงมาครับ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เก้าบวกห้าได้สิบสี่ครับ หนึ่งบวก หนึ่งบวกแปดได้เก้าครับ ศูนย์บวกหกก็ได้หกครับ เก้า บวกสอง ได้สิบเอ็ดครับทบหนึ่งครับ หนึ่ง บวกเจ็ดได้แปดทบหนึ่งก็ได้เก้าครับ จากนั้นก็เอาหนึ่งบวกสี่ ได้ห้าห้าบวกเจ็ดได้สองครับ เอาสองมาตั้งตรงนี้นะครับสองเพิ่มหนึ่งได้สาม สามเพิ่มหนึ่งได้สี่ครับ หกบวกเก้าได้ ห้าเอาห้ามาตั้งครับ ห้าเพิ่มหนึ่งได้หก หกเพิ่มหนึ่งได้เจ็ดครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ครับ เพิ่มหนึ่งเพิ่มหนึ่งครับ ก็จะ ได้ สิบแปด ชุดครับ ในเมื่อเราได้สิบแปดชุดเราก็ต้องมาหาเลขวิ่งครับ เลขวิ่งเพื่อเราจะมาคัดเอาตัวเลขที่ ให้เหลือน้อยลงครับ ศูนย์สี่แปดครับ เราเอาศูนย์สี่แปดมาตั้งเลยครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ครับ สี่บวกแปดได้สองครับ จากนั้นก็สี่ สี่บวกสองได้หกครับหกลบหนึ่งเหลือห้าครับ หกเพิ่มสองได้แปดครับ จากนั้นเราก็ มาไล่ดูครับ สอง สองห้าติดห้าครับ สองห้าติดห้า สองหก ติดหก สองเจ็ดไม่ติดครับแถวนี้ไม่ติดครับ สามห้าติดห้าสามหกติดหก แถวนี้ก็ไม่ติดครับ สี่ห้าติด สี่หกติด ฉะนั้น ตัวที่เด่นก็จะเป็น แถวนี้ครับ จะมีหกชุดนี้ครับ ที่เด่น ที่สุดครับ ครับ คลิปนี้ก็มา แค่นี้ครับรอ ผล สรุปอีกทีครับ ก็รอผลหวยจะออกยังไงครับลองดู ครับ ขอบคุณมากครับ